เดี๋ยวเราจะไปขึ้น ภูห้วยอีสันกันค่ะ เหมาคันสามร้อยบาทนะคะ เอานี่ก็ได้
เอาได้
อ๋ออ๋อต้องลงทะเบียน
จ่ายตังสามร้อยบาท
ต้องลงทะเบียนด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ลูก สามร้อยลูกโอเค
ปกตินี่ถ้าถ้ารอเพื่อนเป็นกลุ่มนี้คนละแปดสิบเหรอคะ
ค่ะ แปดสิบไปกลับห้าคนขึ้นไป
อันนี้เขาลงมากันแล้วเหรอ
เขาลงมาแล้ว
ไปกลับห้าคนขึ้นไปนี่เรามากันสองคน
ห้ามพูดให้ขึ้น โอ้เดินไปเลยลูกเดินไปเลยไปหน้า
ทางไหน
โบสถ์วัด
ไปเลยค่ะ ไปขึ้นอีแต๊กกัน รถที่พาขึ้นภูก็จะเป็นรถแบบนี้นะคะ
ใกล้แท้ๆล่ะ
อันนี้คือรถของเรานะคะ อ่ะเอาข้างหน้า นั่งหน้านะคะ
ครับนั่งหน้าเลย
นี่คือ
ขึ้นเลยเอาตูดขึ้นเลย เออเอออย่างนั้นแหละ
การนับใช่ไหมขึ้นแบบ
<laughs> ตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วนะคะ เรากำลังจะไป เราจะร่วงไหมอะหยับมาอีก ไม่เคยนั่งอีแต๊กมาก่อน ไปแล้วค่ะ ค่ารถก็ไม่แพงนะ ก็เหมาเหมา ไอ้รถเขาต้องห้าคนแปดห้าสี่สิบก็ได้ทั้งสี่คนห้าคน
ใช่ เขาบอกว่าไม่ไม่ถึงแปดคนรถหนึ่งคัน ไม่เกินแปดคน
ห้าคนเขาบอกว่าขั้นต่ำห้า
อ๋อขั้นต่ำ
ว้าว
ไม่อิ่มนะ
กล้วยน้ำว้า ดงกล้วยน้ำว้า ไหวไหวไหว
ลื่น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 อุ้ยลื่น
โอ้ ต้นไม้สวยอะ ตอนนี้เราก็มาถึงยอดภูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไป
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
<laughs> สนุกดี
สนุกไหม
สนุกกว่าเฟซกัน
โอ้ย โอ้เราก็ลง
เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ข้างล่างนะครับ
จ้ะ
ตรงไหนอะคะ
ไอ้ที่ชมวิวข้างล่างนี่ได้จ้ะจ้ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวรถจะไปรอข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราต้องกลิ้งลงโอ้ย
นี่ใส่ยีนแล้วนะยังขัดเหรอ
ผัด โอ้ ทั้งหมดนี้มีแค่เราสองคน
มันก็ยังมีทะเลหมอกอยู่ด้านนั้นนะใช่ไหม
ใช่
หมอกบางๆหมอกจางๆเลยควัน อันนั้นบ้านเขาใช่ไหม
อากาศสดชื่นมากๆค่ะ ตั้งอันนี้ก่อนดีกว่า คนหล่นไปไม่เป็นไรใหญ่กล้องหล่น โอ้ ทำไมแกไม่รอรับเราไปด้วยอะ แต่เดี๋ยวหยุดไม่ได้แย่เลยว้า สนุกมากเลยค่ะ หมุนไหมหมุนอันนี้แล้วก็ปล่อยฟิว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  สนุก
เออ
มีกันอยู่สองคน
เอามุมหน้าไหม
สนุกกันอยู่สองคนเลยค่ะ โอเค ไปเล่นดิ
อยากให้ดู
ตอน ตอนนี้เพื่อนกำลังขึ้นยานอวกาศนะคะ เพื่อนกำลังบินไปตรงนู้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันไปทางสูงหนึ่งคนเนี่ย
เอาของมีค่าเก็บไว้ข้างบนก่อนก็ได้นะ
นี่ก็หนุกดีนะ
เออ เนี่ยวันหน้าหน้า
ไม่ได้น่าเสียวเลยอุ๊ย
หน้าทำเป็นที่นอนนะ
ใช่
แล้วก็นอนบนต้นไม้เนี่ย
เขาไกวแรงหรือเปล่าที่เธอดูว่ามันน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่เขาถ่ายมุมไหน
ใช่หาไปหามุมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอถ่ายใหม่ ว้าว สนุกดีนะ
นี่ก็ถ่ายมุมนี้
เหรอ
อืม
เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ เริ่มเวียนหัว อ่ะแต่มันมืด
ได้อยู่ ตอนนี้เราเที่ยวอิ่มแล้วยังคะ อิ่มแล้วนะ
จ้า
ไปลงไปข้างล่างกัน จะได้ไปต่อที่อื่น
ตอนนี้เลอะฝุ่นหมดแล้ว
วิวสวยมาก ต้องมาช่วงหน้าฝนนะคะ ช่วงหน้าฝนมันจะตื่นเต้นกับเส้นทางนิดนึง มันจะมีอะไรลุ้นๆ
เธออิ่มยัง ดื่มด่ำธรรมชาติอิ่มยัง
ดื่มด่ำอิ่มแล้วค่ะ
เลอะมากเลยเสื้อติดฝุ่นกางเกงสกปรกไหม
จกกระปรก มาก
ฉันนั่งไงเมื่อ
โลจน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 
ฉันนั่งไงเมื่อกี้
เพื่อนเบรกค่ะ เราไม่เบรก
เดี๋ยวเขาไปเจอนะคะ
ดูตูดเพื่อนนะ
ปัดไม่ออกด้วยอ่ะ
ดูตูดเพื่อนสิคะ
มันปัดไม่ออก เดี๋ยวดูให้สักครู่ค่ะ น่าจะยี่สิบองศาได้ไหม
เย็นตลอดเลยนะ ทำไมแถวบ้านเรามันไม่เย็นอย่างนี้มั้ง
สิบแปดองศาตอนนี้
ตอนนี้อุณหภูมิ สิบแปด องศานะคะ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที
สูงสุด สูงสุด สูงสุดยี่สิบสี่องศา กลิ้งลงไปดีไหม
มาเลยกลิ้งโอ้ย
วิคีนราด
เอ้ย ล้มลุกคลุกคลานไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องไปเที่ยวต่อ
นี่จุดชมวิวอีกจุดนึง
เรามาถึงรถอีแต๊กแล้วค่ะ
อากาศดีจังอากาศบริสุทธิ์
มีดอกกุหลาบด้วยอ่ะ
อุ้ยวิวนี้ก็สวยมุมนี้
นี่มีดอกไม้กันนะ
ใช่ มีมะม่วง ไงตรงนี้อาณาเซียว
ไม่เป็นไรเราไม่เห็นแล้ว
ถ้าหล่อมันราดนะ
นั่นแหละเขามันไม่หลาดหรอกรถเนี้ย
ใช่ รอคนนี้อยู่ ดอกเหล็กหน้าราดแต่ว่านั้นถ้ารอรถยนต์นั้นไม่ใช่โฟร์วิวอะ
ถ้าหลาดก็เป็นแจ็คพอตของเรานะจ๊ะ
รถมีนารถมีน่าจะมีอ่ะ ไม่เกี่ยวเลยดูไม่มองไม่รู้ไหมเนี่ย เออเออ
ถึงที่ควรแล้วนะคะ